ดังกิ๊กกิ๊ก ซอยยิกยิก
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
ช่วยกด ไลค์กด
Never looking back, I'ma keep myself on track.
แชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ธนากรฟิชชิ่งด้วย
Keep my head up, staying strong, always moving on.
นะครับ
เอ้าทำอะไรครับ
อ๋อ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
วันนี้ <coughs> คันเข้ามาอีกแล้วครับผมวันนี้นะจะเป็นคันของอาชิโน่นะ ก่อนอื่นนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดนะครับผม ร้านที่มีให้ลูกค้าก็คือชุดคันรอกแบบคุ้มๆจัดคู่ให้มัน match แล้วก็ทดลองใช้นะครับผมร้านผมจะทำให้ทุกมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นทดลองนะครับผมหรือว่าสเปคไหนมันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าคุ้มราคาหรือว่าพอใช้ไม่พอใช้ดีเลยหรือว่าไม่ดีก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับผมวันนี้นะครับผมร้านผมก็ได้มีของเข้ามานะครับจะเป็นคันของอาชิโน่นะครับผมจะมาจับคู่ทำราคาคุ้มๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ใช้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับก่อนหน้านี้ผมได้ไปทดลองนะครับผมใช้คันกับแอดมินจิมนะครับแอดมินจิมก็ได้ไปอาจดูหรือว่าผมก็ได้ไป โหนคันดูนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพ รอกทั้ง2ตัวที่ผมจะมารีวิวนะครับส่วนรอกเบนมินโก้กล่องสีเหลืองที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมล็อตนั้นก็ได้ขายออกไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าล็อตนี้นะครับผมได้สั่งกันเข้ามาพร้อมกับคันตัวนี้นะครับผม คันตัวนี้ชื่อว่าคันนะครับผม อะไรเนี่ย local
Local
นะครับผม นี่นะครับผม local มีทั้งหมด6 7 8นะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่ารอกคันชุดนี้ผมได้ไป test หลายหลายครั้งนะครับผมว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าท่านผู้ชมจะไปใช้ได้งานได้จริงหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับผมแง้มราคาไปเลยในราคาอยู่ที่ 200 ไม่ถึง 300 เนี่ย คัน 200 ไม่ถึง 300 6 7 8 ฟุตนะครับว่ามันมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนนะครับว่าท่านผู้ชมได้ไปจะคุ้มค่าคุ้มราคามากน้อยขนาดไหนใช้งานได้จริงหรือเปล่าหรือว่าแค่ผมโฆษณา เกินจริงหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมจะ มาพิสูจน์ให้ดูนะครับผมได้ถ่ายคลิป ไปก่อนหน้านี้นะครับวันหนึ่งผมก็ได้ไปทดลองนะครับอัดหลายๆไม้โหนหลายๆไม้นะครับหรือว่าเป็นการแบบอัดแบบตั้งคันนะครับให้ปลามันวิ่งอย่างเดียวปักหัวอย่างเดียวนะครับผมสำหรับสวายบ่อพลก็รู้ดีกันอยู่นะครับผมว่าสวายบ่อพลมันมีไซส์ที่ใหญ่นะครับผมทำไมผมถึงไป test แค่บ่อพลนะครับเคยไปบ่ออื่นแล้วครับผมเวลาผมมันน้อยนะครับไหนจะมาแพ็คของตอบแชทท่านผู้ชมนะครับหรือว่านะครับผมมาดูแลโกดังหรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมต้องเป็นคนคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งของรับออเดอร์ตอบแชทรับโทรศัพท์นะครับผมส่วนมากผมจะเป็นคนควบคุมทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับหรือว่าท่านลูกค้านะครับผมที่ได้ทำการตอบรับผมด้วยดีเสมอมานะครับผมวันนี้ผมก็เลยสรรหาสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้ใช้ได้เอาไปใช้อย่างที่คุ้มๆกับราคาที่ต้องจ่ายนะครับผมวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมีคันทั้งหมดนี่ผมสั่งเข้ามานะครับผม นี่เลย ใช่หมดเลย นะครับ รุ่นนี้เข้ามารุ่นนี้เข้ามา รุ่นละนะครับผม8ฟุตเข้ามา800คันนะครับผมแล้วก็7ฟุต500นะครับผมแล้วก็6ฟุตเข้ามาแค่500คันนะครับผมแต่ว่ารอกเข้ามาจำนวนจำกัดนะครับเข้ามาไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมมาก่อนอื่นนะครับพระเอกของวันนี้ก็คือคันที่มันคุ้มมากๆนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลย แอดมินจิ๊บว่าคุ้มไหม
คุ้มมากครับ
ผมบอกเลยว่าคันตัวนี้นะครับผมราคาแค่200กว่าบาทนะครับแม่ ผมงัดแบบ เอาเต็มเหนียวนะครับผมกะว่าถ้าไม่คันหักก็เอ็นขาดนะครับก่อนที่ผมจะสั่งมาเยอะขนาดนี้ผมได้ไปทำการทดลองมาหลายวันแล้วนะครับผมคันตัวนี้นะผมได้สั่งมาเบอร์ละ5คัน ตั้งแต่ กลางเดือนที่แล้วนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาไปทดสอบนะครับผมก็ทดสอบมาเรื่อยๆนะครับว่าคันตัวนี้พอมันนวด ตัวนวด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 ลองดูแล้วว่ามันจะเสีย action หรือเปล่าหรือว่าคันมันจะน่วมไปเลยหรืออ่อนไปเลยหรือเปล่านะครับแบงค์ตัวนี้พิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วว่าท่านผู้ชมได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมโคตรคุ้มนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมไม่ได้มาอวยนะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์นะท่านผู้ชมคัน200กว่าบาทได้ไม้ก๊อก แล้วก็เป็นกาไฟแท้ผสมนะครับผมไม่ใช่กาไฟแท้ 100% นะครับแต่เป็นกาไฟผสมนะครับผมผสมคาร์บอนนะครับคันจะมีน้ำหนักเบาหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่ได้เบาเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าเป็นคันที่แบงค์หนามากๆนะครับท่านผู้ชมคันตัวนี้ผมได้คัดมาจริงๆเดี๋ยวพูดมากแล้วนะครับผมได้มาเปิดนะตัวนี้เป็น8ฟุตนะครับ คันตัวนี้คุ้มยังไงอ่ะให้ดู
เอามีหลอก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 
แอดมิน แน่
ว้าว
FC ด่ายิบหายเนี่ย
ไม้ก๊อกเนาะ
ไม้ก๊อกนะครับท่านผู้ชมดูดิ
สวยมาก
อ่ะ คัน200กว่าบาทอ่ะให้ดูอ่ะ จัดไปอ่ะตั้งแต่เริ่มเลยครับ
หาที่ไหนได้อะคัน200 กว่าบาท
นี่
โอ้โหสวยมากเนาะ
เห็นไหมไกด์สามขานะครับท่านผู้ชมไกด์สามขาอ่ะให้ดูแบงค์ทีนี้ นี่มันแบงค์นะครับไม่ใช่ไม้ไผ่บ้านผมนะครับนี่ดูดิ
โอ้โห
อย่างแจ๋วนะครับท่านผู้ชมอย่างแจ๋วเลยนะครับ คันตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า ท่านผู้ชมได้ไปเนี่ยสามารถเข้าบ่อตกปลา แบบ fishing park โดยที่ไม่ต้องอายคนอื่นนะครับคันตัวนี้ออกแบบมาอย่างสวยงามนะครับท่านผู้ชมดูดิ สวยไหมนี่มีแหวนตัวนี้ด้วยนะครับคันราคานี้มีแหวนด้วยนะครับแล้วก็โลโก้ โลคอลนะครับผมอาชิโน่โลคอลนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์บอก weight ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นรหัส LS 802นะครับผมมีความยาว2เมตร40เซนนะครับผม weight เหยื่อนะครับ80 100กรัมนะครับผม weight คัน87นะครับผม
โอ้โหในกล้องมันวงวิงมุงมิงมาก
โคตรแจ๋วนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า คัน200กว่าบาทได้เป็นไม้ก๊อกนะครับ ได้ตูดคันเป็นตัวนี้เป็นยางกันลื่นผสมไม้ก๊อกนะครับผมเป็นนิ่มๆหน่อยนึงนะตัวนี้กันลื่นนะครับเวลาเราไป พิงกับอันนี้มันจะกันลื่นนะครับผม ตัวนี้เป็นไกด์สามขานะครับผมไกด์สามขาวงไกด์เป็นเซรามิกอย่างดีนะครับตัวนี้ เป็นไกด์บน สามขาแม้กระทั่ง ตัวบนสุดนะครับผม ได้ไปลองโหนสวายลองดูแล้วนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเกินคุ้ม เกินคุ้มครับท่านผู้ชมอาบแบบโหดที่หายผมอาบแบบ เหนียวใช่ไหมนะ
เหนียวใช่
ผมเหนียวแบบโยกเหนียวโยกเหนียวโยกไม่หักนะครับท่านผู้ชม ไม่หักนะครับ ผมบอกเลยว่าราคานี้นะครับ ถ้ารวมกับรอกตัวนี้ท่านผู้ชมจะร้องอ๋อเลยเพราะว่าผมได้รีวิวไปรอบหนึ่งแล้วว่ารอกตัวนี้มัน เป็นขาหมุนเกลียวนะครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นเบนมินโก้นะครับอ่ะเดี๋ยวมา อันนี้เบนมินโก้ได้มาเยอะนะครับท่านผู้ชม ได้มาเบอร์ละ50คันนะไอ้50ตัว อันนี้เบอร์พันเลย เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์2,000
โอ้
เฮ้ย2,000อยู่ไหนวะ อ๋อจับผิดแล้ว นี่ ท่านผู้ชม
เบนมินโก้เบอร์ 2,000สีแดง
เบนบินโก้เบอร์ 2,000 สีแดง โคตรสวยบอกเลยตัวนี้มีสีสองสีนะครับตัวนี้มีสองสีสองสีมีทองและก็แดงนะครับเดี๋ยวผมหยิบได้แดงมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ
ทั้งสองสีมี 1,000 กับ 2,000 เนาะ
ใช่มีทั้ง 1,000 กับ 2,000 นะครับผม นี่ ได้มาเยอะเด้อตัวนี้นะครับผมรอบนี้มาได้มาแค่เบอร์ละ50ตัวเองนะครับท่านผู้ชมหมดแล้วไม่รู้ว่าจะเข้ามาอีกตอนไหนนะครับตัวนี้ นี่
สีแดงสวยๆเลย
สีแดงกรอบใส่กันปั๊บนะครับขาเงินด้วย
โอ้โหถ้ามีเอฟเฟกต์ใส่เอฟเฟกต์แล้ว สวยสวย
กว่าจะเข้าได้ครับขันต่อครับ
<laughs>
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ช่องเรามุกเยอะ
แก้ว นี่ครับท่านผู้ชม เป็นไง ดูสวยไหม
เข้ากันเนาะ ดู
โคตรสวยนะครับท่านผู้ชม
คันก็ดำตัดแดงเนาะ
ดำตัดแดงลอกแดงอีก
รอกก็ ดำตัดแดงอีก โอ้โห
โอ้โห ตัวนี้ที่ผมเอาออกมาให้ดูนะครับนี่ดูเซนคันไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่เด้อบอกเลยขนาดเป็นกาไฟผสมก็ยังกระดิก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 แบบนี้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้อยู่ที่ราคานะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะครับทั้งรอกและก็คันนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดทั้ง650 บาทนะครับ
โอ้โห
ชุดนี้650 บาท
ไม่ถึง700
จะเทพไปไหนสเปคนี้นะครับขนาดรอกตัวนี้ก็390 บาท ที่เหลือก็เป็นราคาคันไปแค่เท่าไหร่เองนะครับท่านผู้ชมได้สเปค ด้ามก๊อก สวยๆนะครับท่านผู้ชม แบงค์หนาๆนะครับท่านผู้ชมไกด์3ขาแล้วก็เป็นสวมปลายด้วยตัวนี้นะครับเห็นไหม
สองท่อนเนาะ
สองท่อนนะครับ นี่ โอ้โห แล้วผมก็ได้ไปเทสให้ด้วยนะครับผมคันตีหน้าดินเล่นสวายได้ด้วยปลาเก็ตก็สามารถเล่นได้นะครับคันตัวนี้นะครับมีทั้ง6 7และก็
8
8 ฟุตนะครับผมตัวนี้ผมบอกราคาจับชุดไปก่อนนะครับก็คือ650 บาทมาเดี๋ยวผมเอาให้ดูอีกนะครับผมท่านผู้ชมจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับจะเป็น7เป็น8เป็น6ลอกเบอร์พันเบอร์2,000เอาไปเลยในราคาเดียว650 บาท650 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวฟังไม่ผิดเหรอ ราคาเดียวเลยเหรอ
650 บาทเท่านั้นแต่ว่าถ้าแยกนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับถ้าลูกค้าจะซื้อแยกนะครับถ้าท่านผู้ชมจะซื้อแยกผมจะมาแยกราคาให้ดู อันนี้ตัว7ฟุต
เหมือนกันเลย
เหมือนกันแต่ว่าความยาวต่างกัน แบงก์ก็หนานะครับตัวนี้ ผมอัดมาให้ดูแล้ว7อันนี้6
อันนี้น้องเล็กสุดเนาะ
น้องเล็กสุดนะครับ8น่าจะเข้ามาจะไม่ผิด800คันแล้วก็7 500คัน6 500คันหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยสเปคนี้หาเลยนะครับผม ทุกคันถ้าในเรทราคา200หน่อยๆเนี่ยท่านผู้ชมไม่ถึง300นะครับส่วนมากจะเป็นด้ามโฟมนะครับแล้วก็โคนคันจะเป็นอ้วนๆนะครับใช่ไหมท่านผู้ชมโคนคันจะเป็นอ้วนๆปัญหาของพวกนั้นก็คือโคนคันนะครับบางทีนะครับ ถ้ามันเป็นด้ามยางนะครับบางทีเราตกปลาเราไม่ได้ล้างมือนะครับปั้นเหยื่อปั้นอะไรมาจับโคนคันนะครับไอตัวนั้นมันจะทำความสะอาดยากนิดหน่อยนะครับพอจับโคนคันเสร็จแล้วไปวางที่บ้านนะครับไม่ได้ลืมล้างด้ามเบ็ดนะครับไปวางปุ๊บ แมงสาบนะครับหนูนะครับแมงสาบและหนูมันจะมาแทะครับ
แทะไม่พอเป็นรูด้วย
เป็นรูครับไม่สวยแต่ว่าตัวนี้เป็นไม้แล้วเป็นไม้ก๊อกนะครับผมน่าจะเป็นไม้ก๊อกนะครับ ดูแข็งแรงสวยดูดิ นี่ลายก๊อกสวยมากมากมากนะครับท่านผู้ชมมา นี่ ท่านผู้ชมดูความยาว นี่6 7แล้วก็8นะครับ นี่ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาไล่ราคาก่อนแล้วกันนะครับ ครับท่านผู้ชมคันมีขนาดทั้ง3ไซส์นะครับตัวนี้เป็น6นะครับแล้วก็ตรงกลางเป็น7แล้วก็พี่ใหญ่สุดจะเป็น8นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับสเปคเทพไม่พอมี3ขนาดนะครับผม มาผมจะมาไล่ราคาให้ดูนะครับว่าราคามันจะคุ้มมากน้อยขนาดไหนนะครับ6ฟุตนะครับน้องเล็กสุด6ฟุตอยู่ที่270 บาทนะครับ7ฟุตพี่คนกลางนะครับผม7ฟุตอยู่ที่280 บาทต่างกันแค่10 บาทนะครับท่านผู้ชมแล้วก็
โอ้โห
ตัว8ฟุตนะครับอยู่ที่ราคา290 บาทเท่านั้นเอง
ไม่ถึง300 เลย
ไม่ถึง300นะครับดูสเปคสิครับ ดูสเปคสิครับ
ว้าว
นะครับดูสเปคสิครับดูงานสิครับ โคตรเนียนนะครับท่านผู้ชมไกด์3ขาต่างหากนะครับผมแล้วก็เป็นคันที่สวมปลายด้วยนะครับไม่ใช่สวมโคนเด้อตัวนี้นะครับปลายรับประกันแข็งแรงแน่นอนนะครับผมไปอัดปลาใหญ่มาให้แล้วนะครับรับประกันการ test นะครับผม test จนผมแน่ใจค่อยสั่งมาเยอะนะครับผม คัน500 6ฟุต500 7ฟุต500แล้วก็ตัว8ฟุตได้มา800คันนะครับผมบอกเลยถ้าผมไม่มั่นใจในคุณภาพผมไม่สั่งมาเยอะครับสั่งมาก็นอนทุนนะครับคุณลองถามดูสิ คัน800คันถ้าคุณภาพไม่ดีจะไปขายให้ใคร
เป็นผมผมก็ไม่กล้าสั่งมา
ให้ฟรีเขาก็ไม่เอาผมบอกเลยให้ฟรีเขาก็ไม่เอานะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นผมเป็นคนทดสอบผมเป็นคนทดลองผมไป
เออ
test กับมือผมไปทดลองคุณภาพคันกับมือ ดีจริงผมค่อยได้สั่งเยอะขนาดนี้ดูดิอยู่ในโกดังก็ยังมีอีกนะครับผมยังเอาออกมาไม่หมดนะครับผมแค่เอามาเช็คคันแล้วก็ มาดูเช็ค สภาพคันว่ามันมาครบหรือไม่ครบนะครับวันนี้นะครับ ราคานี้ไม่ได้มีกับ ทุกรุ่นนะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ6ฟุต270 7ฟุต280แล้วก็8ฟุต290 บาทอยากได้ทักกันเข้ามาโทรกันเข้ามาหรือว่า add ไลน์กันเข้ามาได้เลยทักทางเพจก็มีนะครับผมเดี๋ยวก็ ฝากไว้ด้วยถ้าเป็นชุดจะเอา6 7 8 รอกเบอร์1,000 2,000ได้หมดนะครับท่านผู้ชมจะเอาไงก็ได้นะครับผมในราคา650 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาโชว์สีรอกอ่ะ
อีกสีหนึ่งคือสีทองนะครับผมสวยมาก อันนี้ตัวสีแดง นี่ตัวสีแดง เดี๋ยวมาดูตัวสีทองเนาะ สวยๆเลย
นี่ที่สำคัญนะครับ ขาเป็นหมุนเกลียวนะครับ นี่ท่านผู้ชม มีในรอกสเปคขนาดราคานี้ท่านผู้ชมว่ามันคุ้มหรือเปล่าล่ะครับ
โอ้โห
สเปคนี้ถ้าไปอยู่ในรอกที่ราคาแพงๆเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาได้จับสเปคเทพๆมาอยู่ในราคา390 บาทโคตรคุ้ม ผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับผมถ้าสนใจยังไงติดต่อกันเข้ามาติดต่อกันเข้ามานะครับผม 0930799213 0930799213 หรือว่า 0937263051 หรือว่า
0936151422
โอเคครับผมเบอร์ไหนก็ได้นะครับโทรมามีคนรับสายอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมหรือว่าทางเพจธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดกับเพจ
อุปกรณ์ตกปลาเก็บเงินปลายทาง by ธนากรฟิชชิ่ง หรือ YouTube ช่องชิวฟิชชิ่งครับผม
โอเคครับเดี๋ยวขึ้นภาพช่องให้ดูนะครับอย่าลืมไปกดติดตามของแอดมินจิมด้วยนะครับสั่งทางไหนสะดวกทางไหนได้หมดนะครับผมตอบช้าสั่งกับน้องชายผมได้เลยนะครับผมทำงานอยู่ร่วมกันนะครับออฟฟิศอยู่ที่เดียวกันนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับผมวันนี้แค่มานำเสนอสิ่งดีๆคุ้มๆให้ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าผมมีทุกวันนี้ก็เพราะท่านผู้ชมเพราะลูกค้าทุกคนนะครับผมอยากขอบคุณจริงๆจากใจจริงนะครับขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว กินแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหวิ่งยาวเลยครับวิ่งยาวเลยครับ ปั๊มครับ ดู action คันครับ ดู action กันครับท่านผู้ชม สวายครับ โอ้ครับท่านผู้ชม
โอ้
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก สุดยอดครับ
โอ้น่าจะ3 โล ปลาไซส์เลยครับตัวนี้ ปลาไซส์เลยครับ ครับ นี่ครับชุดนี้ คัน
โลคอล
โลคอลนะครับผม8 ฟุตเอาอยู่ครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับผมโอ้โห โอ้โห
อีกแล้วครับ
ลอกเบอร์อะไรลอกเบอร์อะไร
ล็อกเบอร์พันครับ
ลอกเบอร์พันครับผมเอาอยู่ไหมครับดูครับผมเอาอยู่ไหมครับดู action คันด้วยครับผม
โอ้โหมือภาคมวยเลยครับ มือภาคมวยเลยครับ
<laughs> ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เอามา
ดูลอกครับผม
นี่เราต้องอัดแบบนี้
ดูลอกครับ
เป็นวินโก้เบอร์พันครับเอาอยู่แน่นอน
ดูคันดูคัน โอ้โหเด้งรับเด้งรับเลยครับผม นี่ปลาโอ้ตัวใหญ่อยู่นะ
ดูครับดูครับ จุ่มมาได้เลย
ดูคันครับ หนึ่งแต้มครับผม
รอกเบอร์พัน คัน7 ฟุต ก็อัดดีเหมือนกันนะเนี่ย
แจ๋วแจ๋ว